สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับเหมือนเดิมครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube นะแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นกระแสเกี่ยวกับเรื่องของการปลดโอเลกุนนาร์โซชานะครับ ซึ่งเรื่องของการปลดโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยกระแสออกมาก่อนหน้านั้นเนี่ย ไม่กี่วันก่อนเนี่ยมันก็มีถาโถมเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ESPN นะครับสื่อเจ้าดังก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมมานะครับเรื่องของกระแสแบบนี้แหละกระแสปลดนี่แหละนะครับแต่ว่าไปในอีกทิศทางหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้พาทีมคว้าแชมป์มาครอบครองได้เลยนะครับตั้งแต่รับตำแหน่งเนาะ แล้วก็ยิ่งล่าสุดเนี่ยแพ้3เกมจาก4เกมนัดหลังสุดอีกด้วยนะครับรวมกันทุกรายการนะครับตกรอบศึกคาราบาวคัพไปอีกนะครับ แล้วก็มีกระแสอย่างหนักเรื่องของการปลดโอเล่นะครับถึงแม้ว่าสัญญาของโอเล่จะอยู่ยาวจนถึงปี 2024 ก็ตามนะครับแล้วก็ มีการคาดการณ์เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับว่า คนที่จะมาแทนโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยน่าจะเป็นคอนเต้ไม่ก็ซีดานที่กำลังว่างงานอยู่นะครับ แต่รายงานจาก ESPN ล่าสุดเนี่ยเปิดเผยว่าทางบอร์ดของแมนยูเนี่ย ยังเชื่อมั่นในตัวของโอเล่อยู่นะครับที่โอเล่เนี่ยน่าจะพาทีมเนี่ยกลับไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ซัมเมอร์ก่อนที่เพิ่งจบไปเนี่ยมีการเสริมทัพมากมายอย่างเช่นเจดอนซานโชวารานแล้วก็ โรนัลโดเข้ามานะครับ เอ็ดเวิร์ดนะครับแล้วก็ตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมเนี่ยก็ยังหนุนหลังโอเล่เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการปลดเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับอย่างที่แฟนผีอยากให้เป็นนะฮะอ่ะโอเคนะครับนี่คือกระแสที่ มีการเล่นกันออกมาจาก ESPN นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เราน่าจะ เคยได้ยินข่าวมาซึ่งผมก็ตามมาแหละในดีลนี้ครับก็คือเวสลีย์ สไนเดอร์นะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งในตอนนั้นน่ะก็เป็นมิดฟิลด์ตัวเทพเลย ของอินเตอร์มิลานแล้วก็ของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งที่มักจะมีข่าว พัวพันกับแมนยูมาโดยตลอดในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ แฟนผีเนี่ยอยากให้ย้ายมามากนะครับ ผลงานดีมากๆในตอนนั้นนะฮะซึ่งป๋าได้บอกว่าข่าวที่เราเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับสไนเดอร์เนี่ยหลายครั้ง ได้เห็นข่าวอยู่ครับแต่ว่าเราไม่เคยสนใจในตัวของนักเตะรายนี้แบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับ มันก็มีข่าวลือออกมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันออกมาได้อย่างไรนะครับออกมาแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับแต่ยืนยันว่า เรื่องของแมนยูที่เคยมีข่าวให้ความสนใจเวสลีย์สไนเดอร์เนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับเราไม่ได้ต้องการนักเตะรายนี้อย่างที่เป็นข่าวนะฮะนี่คือ การที่ป๋าเนี่ยให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับผ่านทางสื่อของสโมสรด้วยนะครับนะก็ยืนยันชัดเจนว่าถ้าย้อนไปตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นความจริงถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวอย่างหนักก็ตามนะครับในตอนนั้น โอเคจบกันไปนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆกันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงไปแล้วจากคลิปเมื่อเช้านะครับก็คือมันมีข่าวว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ย ยังมีการเล็งที่จะวางแผนเสริมทัพอีกครั้งนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า เสริมทัพเนี่ยมันก็ต้องเสริมอยู่แล้วแหละในแต่ละตลาดนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าจะมีการเสริมทัพครั้งใหญ่อีกครั้งทุ่มเงินมหาศาลอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอีกครั้งเพื่อเป็นการยกระดับทีมเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับซึ่งทีนี้มันก็มีการเคาะออกมามากมายนะครับว่า7นักเตะหรือว่า เกือบๆ10นักเตะเนี่ยที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ว่ากันว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมีการแบบรับรายชื่อมาแล้วเนี่ยมีใครบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับก็เป็นเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งวัย 21 ปีของดอร์ทมุนด์นะครับ แข้งรายนี้ก็มีข่าวกับแมนยูอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับรายละเอียดไม่ต้องอะไรมากมายผลงานตอบโจทย์นะครับ ผลงานโดดเด่นนะฮะเราน่าจะได้เห็นฟอร์มมาอยู่เป็นแบบระยะระยะนะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของเม็ดเงินนี่แหละว่าแมนยูจะมีการเจรจาทาบทามนักเตะรายนี้อย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องผ่านมิโนเรล่าครับเอเย่นตัวแบบว่าตัวแสบที่ทำกับแมนยูไว้เยอะเหมือนกันนะครับก็นี่คือเป้าหมายแรก ในตำแหน่งต่อมาครับว่ากันว่านี่คือเป้าหมายตัวเต็งหนึ่งที่แมนยูต้องการมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็นักเตะรายนั้นถ้าเกิดมีความเป็นไปได้เนี่ยก็ขอเป็นดีแคนไรท์นะครับ ซึ่งคุณภาพเรื่องของศักยภาพดีแคนไรท์เนี่ยเราได้เห็นมาทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับกับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางเวสต์แฮมเนี่ยนะฮะไม่ต้องอธิบายเยอะแยะอะไรมากมายเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งดีแคนไรท์แมนยูต้องไปแข่งกับ chelsea ซิตี้นะครับแล้วก็แข้งรายนี้มีราคาค่าตัวที่สูงมากๆด้วยนี่คือเรื่องที่ยากลำบากของแมนยูนะครับ รายที่3ครับเป็นอีฟบิซูมานะครับมิดฟิลด์รายนี้ก็ จะได้เห็นข่าวมาอยู่บ้างครับว่าถ้าเกิดแมนยูไม่ได้ดีแคนไรท์เนี่ยที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นบิซูมาก็ได้ซึ่งมิดฟิลด์รายเนี่ยเริ่มที่จะมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นขึ้นมาแบบเรื่อยๆในแต่ละวันในช่วงหลังมานี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่น่าติดตามแล้วก็เป็นข่าวกับแมนยูเหมือนกันนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่วนอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเกิดไม่ได้ดีแคนไรท์หรือบิซูมาหรือเอาเป็นว่าเป็นตัวเลือกทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางก็คือโรเวนเนเวสนะฮะมีข่าวอย่างหนักมาแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งนักเตะก็มีเรื่องของ ความอยากที่จะย้ายทีมด้วยครับตามกระแสข่าวออกมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะแล้วก็ว่ากันว่าวูฟแฮมตันเนี่ยก็พร้อมปล่อย ถ้าเกิดพวกเขาได้เม็ดเงินตามที่พวกเขาต้องการนะครับเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่นะครับในการคว้าตัวอยู่ที่แมนยูเนี่ยจะจริงจังไหมเท่านั้นเองนะครับอายุก็ยังไม่มากครับมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการผ่านบอลความแม่นยำ เรื่องของการยิงประตูจากระยะไกลผ่านบอลยาวเนี่ยโอ้โหครบเครื่องเหมือนกันนะครับน่าสนใจ ส่วนถัดขึ้นมาครับก็อาจจะเป็นตัวแทนของป็อกบาไหมนะครับอย่างเช่นทางแดนนี่โอโมนะครับ เป็นแนวรุกตัวเก่งของ ทางไรซิกนะครับนะก็เป็นนักเตะในเชิงแบบสร้างสรรค์เกมนะครับนะเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายนะฮะ ด้านกว้างก็ได้ตรงกลางก็ได้นะครับแล้วก็ ถือว่าน่าจะมาทดแทนป็อกบาได้ที่พูดอย่างนั้นก็คือบางทีเนี่ยปอป็อกบาเนี่ยอาจจะเลือกย้ายทีมก็ได้นะครับหลังจากจบซีซั่นเพราะว่าเรื่องของสัญญาเนี่ยยังไม่คืบหน้าอาจจะดึงดานี่โอโมเนี่ยเข้ามาทดแทนแต่ว่าการแข่งขันของดานี่โอโมเนี่ยหลายๆทีมในยุโรปก็ให้ความสนใจนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยพัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของหลายๆทีมนะครับ รวมทั้งทางคิงส์ลีย์โกมองนะครับ ตัวริมเส้นของบาเยิร์นนะฮะก็เคยมีข่าวกับแมนยูเหมือนกันนะครับตอนที่แมนยูกำลังติดตามผลงานหรือว่ากำลังเจรจาดีลของเจดอนซานโชนะครับ ว่ากันว่าโกมองเนี่ยก็คือตัวแทนหรือว่าทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งถ้าเกิดแมนยูพลาดเจดอนซานโชนะฮะก็คือในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นแหละ แต่ถ้าเกิดแมนยูกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีข่าวมาว่า ทางโกมองเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้ กับชีวิตใน มิวนิกสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ มีข่าวว่านักเตะเตรียมย้ายไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆละซึ่งปลายทางน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็มีอีกหลายทีมครับในยุโรปให้ความสนใจด้วยก็คือเปแอสเชนะครับยูเวนตุสนะแล้วก็หลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างที่ว่ากันไปรวมทั้งแมนยูนะครับ ส่วนเป้าหมายสุดท้ายครับก็คืออาจจะมองหาตัวแทนผู้รักษาประตูรายใหม่ไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนครับเรื่องของอนาคตของดีโน่แล้วก็เดวิดเดกานะครับโอเคตอนนี้ จะพูดได้ว่าก็ยังสยบข่าวและเรื่องของการย้ายทีมของทั้งคู่นะครับแต่ว่าเชื่อกันว่า มือหนึ่งมันต้องมีเพียงแค่คนเดียวแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีความทะเยอทะยานเหมือนกันก็คือต้องการเป็นมือหนึ่งนะครับไม่ยอมกันเลยนะฮะถ้าไม่ได้การันตีมือหนึ่งก็ต้องขอย้ายทีมซึ่งทีนี้แหละเราจะมาพูดกันว่าถ้าเกิดซัมเมอร์หน้าใครคนใดคนหนึ่งย้ายออกจากทีมเนี่ยเราจะดึงใครเข้ามาแทนที่นะฮะนี่ก็คือ อีกหนึ่ง list เป้าหมายที่เราก็ต้องหาทางเลือกเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตระกูลเกลเซอร์น่าจะมีการอนุมัติในดีลนี้ด้วยนะครับ โอเคมีการเปิดเผยมาประมาณนี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวว่ากันในคลิปหน้านะครับนะส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับ ก็เป็นอดีตกองหน้าของแมนยูเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่า มีโอกาสนะครับที่โอเลกุน่าโซชาจะโดนปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนะฮะ ถ้าเกิดโอเล่เนี่ยยังไม่สามารถพาทีมเนี่ยกลับมาคว้าแชมป์ ในช่วงซีซั่นใหม่ได้อีกครั้งนะครับนะหรือว่ามันห่างหายมานานแล้วแหละโอเล่มีการเสริมทัพ ไปเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นวารานอย่างที่ว่ากันไปซานโชโรนัลโดอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเพียงพอละในเรื่องของการพาขุมกำลังชุดเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยกับ ตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ไปคว้าแชมป์แต่ว่าถ้าเกิดชุดเนี้ยยังไม่ได้อีก เชื่อได้เลยครับว่าแมนยูอาจจะถึงขั้นต้องปลดแล้วนะครับนะ โอเล่เนี่ยเป็นผู้จัดการทีมอายุน้อยครับเขามีประสบการณ์การทำงานที่นี่นะครับถ้าเป็นในระดับสูงเขารู้จักแต่ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับแล้วก็นี่เป็นงานยากเกินกว่าที่จะมีการทิ้งกลางคันผมคิดว่าเขากำลังพัฒนาทีมอยู่แต่ว่าก็ต้องยกระดับทีมขึ้นมาด้วยนะครับคือมีโอกาสโดนปลดแต่ อีกในใจลึกๆเนี่ยก็กำลังพัฒนาตัวเองแล้วก็กำลังพัฒนาทีมมาในตัวด้วยคือโอเล่ก็พยายามแหละแต่ถ้าเกิดมันพยายามถึงที่สุดแล้วมันไม่ได้ก็ว่ากันตามนั้นนะครับเรื่องของการโดนปลดนะ ส่วนเรื่องราวของดีแคนไรท์ครับอันนี้เป็นกระแสข่าวดีแคนไรท์โดยตรงนะครับก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่าล่าสุดเนี่ยทางเวสต์แฮมนะครับมี เรื่องของการที่จะยอมลด ราคาค่าตัวดีแคนไรท์ลงนะครับซึ่งปกติเนี่ยเราได้ยินข่าวมาว่าราคาค่าตัวของดีแคนไรท์เนี่ยมันอยู่ประมาณ100ล้านปอนด์นะครับ แต่ทีเนี้ยเวสต์แฮมเนี่ยกะว่าโอเคถ้าเกิดนักเตะเนี่ยส่งสัญญาณอยากย้ายทีมนะครับก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าก็คือซัมเมอร์ปีหน้าจะลดราคาลงมานะครับก็อาจจะอยู่สักประมาณ80ล้านปอนด์นะครับ 70-80 ล้านปอนด์กันไปจาก100ล้านปอนด์อย่างที่พวกเขาเคยตั้งไว้ในช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับ100ล้านปอนด์เนี่ยโอ้โหเป็นราคาที่สูงอ่ะลดลงมา 70-80 ล้านปอนด์ยังแบบคุยกันยากเลยถูกไหมครับนะราคามันสูงมากๆนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ